นินื้อหนัำบทอัลมุตัฟฟิฟินบทอัลมุตัฟฟิฟินเป็นบทมักกิยามี36องค์การบทนี้ได้เริ่มด้วยการประกาศสงครามกับบรรดาผู้ทําให้การตวงและการช่างพร่องซึ่งพวกเขาไม่กลัววันอาคิรอและไม่ได้คาดคิดกันเลยว่าพวกเขาจะต้องผเผชิญกับสภาพอันน่ากลัวต่อหน้าพระผู้ทรงไว้ซึ่งความเที่ยงธรรมที่สุด ต่อมาบทได้กล่าวถึงบรรดาคนชั่วและได้วาดภาพการตอบแทนของพวกเขาในวันอาคิร์โดยจะถูกลากไปยังนรกพร้อมกับการขูตะคอกต่อมาบทได้กล่าวถึงสภาพของบรรดาผู้ยำเกรงผู้ทรงคุณธรรมและสิ่งที่พวกเขาได้รับจากความสุขความโปรดปรานอย่างเทาวรตลอดไปในที่พำนักอันมีเกียรติและเป็นที่น่าเชิดหน้าชูตาทั้งนี้ในสภาพที่ตรงกันข้าม กับสภาพที่อัลอทรงเตรียมไว้สําหรับคนชั่วเลวทรามตามรูปแบบหรือแนวทางของอัลกุรอานในการรวมไว้ระหว่างการเชิญชวนให้กระทําความดีและการขู่สัมทับไม่ให้กระทําความชั่วบทน,นี้ได้จบลงด้วยภาพลักษณ์ของคนหลงทางคนชั่วเลวทรามที่มีต่อปวงเบาของอัลอที่ดีทรงคุณธรรมโดยพวกเขาได้ยาะเย้ยพวกเบาที่ดีในโลกนี้และการศรัทธาของพวกเขา และความดีของพวกเขาด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอความหายนะจงประสบแด่บรรดาผู้ทำให้พร่องในการตวงและช่างคือบรรดาผู้ที่เมื่อ พวกเขาตวงเอาจากคนอื่นก็ตวงเอาเต็มและเมื่อพวกเขาตวงหรือช่างให้คนอื่นก็ทําให้ขาดชนเหล่านี้นั้นไม่ได้คิดบ้างหรือว่าพวกเขาจะถูกให้ฟื้นคืนชีพ สำหรับวันอันยิ่งใหญ่วันที่มนุษย์จะยืนต่อหน้าพระผู้อธิบาลแห่งสากลละโลกมิใช่เช่นนั้นแท้จริงบันทึกของคนชั่วนั้นอยู่ในสิดยีน และอันใดเล่าทำให้เจ้ารู้ได้ว่าซิดยินนั้นคืออะไรกบคือบันทึกที่ถูกจารึกไว้ความหายนะในวันนั้นจงประสบแด่บรรดาผู้ปฏิเสธคือบรรดาผู้ปฏิเสธวันแห่งการตอบแทน และไม่มีใครปฏิเสธวันแห่งการตอบแทนนั้นนอกจากทุกคนที่ละเมิดที่กระทำความผิด ت ت نا, เมื่อบันดาองการองเราถูกอ่านแก่เาเขลาวานี่คือายมัยโบเื่อบรรดาองค์การของเราถูกอ่านแก่เขาเขาจะกล่าวว่านี่คือนิยายสมัยโบราณ มิใช่เช่นนั้นแต่ว่าสิ่งที่พวกเขาได้ขวนขวายไว้นั้นได้เป็นสนิมบนหัวใจของพวกเขาไม่ใช่เช่นนั้น แท้จริงพวกเขาในวันนั้นจะถูกกั้นจากพระผู้อภิบาลของพวกเขาซุุมมมอินนะ ah แล้วแท้จริงพวกเขาจะเข้าไปอยู่ในนรกุมฮีตบบแล้วจะมีเสียงกล่าวขึ้นว่านี่คือสิ่งที่พวกเจ้าเคยปฏิเสธมัน กัลลาอินนะกิตาบลอบรารลฟีอิลลียีนวะมาอดรากมาอิลลียูนักิตาบมมักกุมมิใช่เช่นนั้นแท้จริงบันทึกของผู้ทรงคุณธรรมอยู่ในอิลลียีนอย่างแน่นอนและอันใดเล่าทำให้เจ้าได้รู้ว่าอิลลียีนคืออะไร คือบันทึกที่ถูกจารึกไว้บรรดาผู้ที่อยู่ใกล้ชิดคือมาลิกาจะเป็นผู้ดูแลรักษาแท้จริงบรรดาผู้ทรงคุณธรรมจะอยู่ในความโปรดปรานอย่างแน่นอน พวกเขาจะมองดูจากบนเตียงชาวาจะได้รู้ถึงความสดชื่นความสุขสําราญที่ปรากฏอยู่บนใบหน้าของพวกเขาพวกเขาจะได้ดื่มสุราบริสุทธิ์ที่ถูกผนึกไว้ ที่ใช้ผนึกมันนั้นคือชมดเชียงและในการนี้บรรดาผู้แข่งขันที่จะให้ได้มาซึ่งความสุขสาราญนี้จงแข่งขันกันเถิดที่ใช้ผสมสุรานั้นมาจากตสนีมคือตาน้ำแห่งหนึ่งซึ่งบรรดา ผู้ใกล้ชิดอัลลอฮ์เท่านั้นที่จะได้ดื่มมันอถ้าจริงบรรดาผู้กระทำความผิดนั้นเคยหัวเราะเยาะบรรดาผูา้ศรัทธาและเมื่อบรรดาผู้ศรัทธาเดินผ่านพวกเขาไป พวกเขาจะหลิวตาเยอะอย่างและเมื่อพวกเขากลับไปยังพวกพ้องพวกเขาก็จะกลับไปอย่างคึกนขนอง และเมื่อพวกเขาเห็นบรรดาผู้ศรัทธาพวกเขาก็กล่าวว่าแท้จริงชนเหล่านี้เป็นผู้หลงทางอย่างแน่นอนและพวกเขาผู้ปฏิเสธศรัทธาไม่ได้ถูกส่งมาเพื่อเป็นผู้ปกปักรักษาผู้ศรัทธาเหล่านั้น ดังนั้นวันนี้บรรดาผู้ศรัทธาก็จะหัวเราะย่อพวกปฏิเสธศรัทธาบ้างพวกเขาบรรดาผู้ศรัทธาจะมองดูอยู่บนเตียงบรรดาผู้ปฏิเสธจะได้รับการตอบแทนตามที่เขาได้กระทำมาไม่เชิอ